แจกสูตรยาแก้ไอใหม่นะคะ ขอทำคลิปใหม่เป็นรอบสองเนาะ เพราะว่าคลิปนั้นหาไม่เจอนะคะ มีคนเรียกร้องมา เอ่อ วิธีนี้พี่ใช้กับตัวเองได้ผลนะคะทุกคน เพราะว่าปกติเราแบบซื้อยาแก้ไอมากินอะแล้วมันจะแบบเสียงแหบเสียงแห้งแล้วก็เสมหะ ไม่ออกถูกไหมมันจะแบบแหบๆอยู่ในคอ แต่วิธีที่พี่จะบอกต่อไปเนี้ยรับรองว่าได้ผลจริงนะคะ ลองทำตามดูนะ บ้านใครมีมะกรูดเป็นลูกนะคะทุกคน ใช้มะกรูดเป็นลูก เอามาล้างให้สะอาด เอาทั้งเปลือกทั้งผิวเลยนะ ล้างให้สะอาดแล้วผ่าสี่ ลูกหนึ่งอะผ่าสี่ชิ้น เสร็จแล้วเอาใส่กระปุก กระปุกที่มีฝาปิดสนิทนะคะ ใส่กระปุกให้เต็มเลย แล้วก็ อ่า ถ้าเป็นกระปุกขนมฝาแดงๆอะค่ะทุกคน ไอ้กระกระปุกละร้อยกว่าบาทอะ ที่เขาใส่ขนมขนมปังขายอะ อันนั้นอะพี่อัดเต็มกระปุกเลยนะ แล้วใส่น้ำตาลทรายแดงไปประมาณสัก อ่า ครึ่งโลหรือโลนึงนะคะทุกคน ถ้าจะเป็นน้ำผึ้งก็ได้นะคะ เพราะว่าจริงๆประโยชน์มันอยู่ที่ผิวมะกรูด แล้วปิดฝาให้สนิทไม่ต้องเติมน้ำนะคะ แล้วพอน้ำมันระเหยออกมาเนาะ สัก สองสาม วันอะน้ำมันเริ่มระเหยออกมาแล้วทุกคน เอามากินแก้ไอได้เลย คันคอ เจ็บคอ ไอ จิบ หนึ่งช้อนกินข้าวนะคะ ไม่จิบละกินเลยแหละ หนึ่งช้อนกินข้าวตอนเช้านะคะ มันจะกัดเสมหะ เวลาเราไอเสมหะจะกระเด็นหลุดออกมาเป็นก้อนเลย แล้วตั้งแต่นั้นพี่ไม่เป็นหวัดอีกเลยมาเป็นสิบปีจนทุกวันนี้ นะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นเลือดจางแบบพี่ จะต้องให้ผสมน้ำอุ่น สักประมาณนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าอะไร คนเป็นเลือดจาง มะกรูดเนี่ยมันมีรสเปรี้ยว มันจะมีกรดเหมือนมะนาว กินมากทำให้บ้านหมุนหรือเวียนหัวได้ เพราะฉะนั้นคนที่เลือดจางนะคะ ให้ผสมน้ำอุ่น เจือจางกินเอาเนาะ และ มันจะได้ผลในเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยนะคะ ถ้าเป็นน้ำผึ้งนะ อ่า อันนี้จะได้ของระบบขับถ่ายด้วย เป็นน้ำตาลทรายแดง อ่า เท่านั้นนะคะ น้ำตาลทรายขาวไม่ได้ผลนะคะ แต่ก็ถ้าเป็นแบบกินเพียวๆช้อนหนึ่งก็ช่วยขับถ่ายได้เหมือนกันนะทุกคน อันนี้คือพี่พยายามแนะนำให้ใช้วิธีธรรมชาติบำบัดให้ได้มากที่สุดเนาะ เพราะ เราไม่ต้องพึ่งยาเยอะ เดี๋ยวนี้นะคะ คนที่กินยาความดันเบาหวานเป็นระยะเวลานาน ผลที่ตามมาคือ คนป่วยเป็นโรคไตล้นโรงพยาบาลเลยค่ะตอนเนี้ย ดูแลตัวเองให้ดีนะคะ อย่างที่บอกทุกอย่างมีประโยชน์กินมากก็เป็นโทษ เพราะฉะนั้น กินเมื่อมีอาการกินหายแล้วหยุดนะคะ เนาะ ด้วยรักและห่วงใยดูแลสุขภาพ